ครับ เดี๋ยวเรามาเช็คกราฟทองคำไปด้วยกันนะครับ ในเช้าวันเสาร์ที่ ยี่สิบ กันยายนเนาะ หลังจากที่ตลาดได้ปิดลงไปแล้วใช่ไหมครับ แท่ง week ก่อนอื่นนะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์ คอมเมนต์ และแชร์ให้ด้วยนะครับ เนาะ เดี๋ยวเรามาเริ่มต้นดูกันก่อนใน Time Frame Day นะครับ Time Frame Day นะครับ ล่าสุดเนาะ อย่างที่ผมได้บอกว่า กราฟจะต้องมีการอย่างน้อยสุดเนาะ แท่งเมื่อวานเนี่ย แท่งวันก่อนเนี่ย อย่างน้อยสุดต้องมีการกดตัวลงมาทำลายแนวรับนี้ ถูกไหมครับ โซนแนวรับนี้ที่เป็นโซน sideway ก่อนที่มันจะทุบลงมาอีก แต่กราฟสุดท้ายแล้วไม่ทำลายนะครับ กดตัวลงทำไส้ มีการล่อให้คน follow sell ถูกไหมครับ จากนั้นก็ดึงไส้กลับ แล้วก็เด้งที่ตรงไหนครับ เด้งโดยที่มีการกดตัวลงมาชนรับผ่านไส้ทำ low แต่ไม่ถึงอีกรับ ซึ่งเป็นรับตรงนี้ แล้วก็ไม่ผ่านกรอบสามเหลี่ยมด้วยด้วย ถูกไหมครับ ที่ตีไว้ กรอบสามเหลี่ยมที่ตีจากจุดที่มันยังไม่ได้เคลียร์ตรงนี้ไปถึง all time high นะครับ ตรงนี้เป็นกรอบสามเหลี่ยมของมันเอง ถูกไหมครับ กดตัวลงมาไม่ผ่าน แล้วจากนั้นดึงไส้กลับไม่ทำลายแนวรับ เห็นไหมครับ แล้วทีนี้มันเปิดแท่งใหม่มา สิ่งที่ผมคาดหวังตั้งแต่แรกคืออะไรครับ คือให้มันยกตัวขึ้นทำไส้แล้วก็ทุบลงมาเลย แต่ประเด็นคือกราฟมันไม่ได้ยกตัวขึ้นทำไส้แล้วทุบ เพราะอะไรหนึ่ง เพราะว่ามันไม่ทำลายแนวรับแล้ว ถูกไหมครับ ซึ่งถ้ามันไม่ทำลายแนวรับแล้ว แปลว่าแท่งเมื่อวานเนี่ยต้องมีการทุบลงมาชนรับแล้วไล่ชนรับมาเลย แต่ในเมื่อมันไม่ทำลายแนวรับแล้ว มันก็เลือกที่จะกดตัวลงมาแค่ทำไส้ แต่ไม่ทะลุรับนี้ ถูกไหมครับ ไม่กดตัวลงมาชนรับนี้อีกรอบเท่ากับไม่ล่อ buy เพิ่ม พอมันไม่ล่อ buy เพิ่มแล้วไม่หลุดสามเหลี่ยมไม่หลุดกรอบสามเหลี่ยม แปลว่าตรงนี้เป็นขาล่างสามเหลี่ยมหรือกรอบล่างของสามเหลี่ยมที่ล่อให้คน sell แล้วถูกไหมครับ ที่เมื่อมันกดตัวลงมาคนก็จะ follow sell แล้ว แล้วจังหวะที่กราฟค่อยๆยกตัวขึ้นคนก็จะไล่ sell ตามแนวต้านต่างๆ ในทุกๆ time frame ที่มี แล้วเห็นไหมครับ พอมันขึ้นเนี่ยมันขึ้นต่อเนื่องเพราะว่ามันไล่ล่อ sell ไปเรื่อยๆแล้วถูกไหมครับ เพราะคนเชื่อว่ามันจะลง ทั้งนั้นที่ว่ากราฟมันยังไม่ได้เกิดการทำลายแนวรับตรงนี้เลย หรือแนวรับตรงนี้เลย เห็นไหมครับ นี่คือเหตุผลที่เวลาเราจะเล่นอย่างน้อยสุดเราควรรอให้มันมีการทำลายรับถัดไปหรือต้านถัดไป อย่างเช่นตรงนี้ได้มีการทำลายรับนี้ถูกไหมครับ ต่อให้มันจะลงได้ไม่เยอะแต่มันมีสิทธิ์ที่จะลง เพราะฉะนั้นเห็นไหมเปิดแท่งใหม่มายกตัวขึ้นทำไส้เราก็จะ sell ได้ เพราะมันทำลายหนึ่งรับอย่างน้อยสุดมันจะต้องลงไปแล้วหนึ่งรอบ แต่มันจะลงสำเร็จไม่สำเร็จไม่รู้ เพราะว่าสุดท้ายแล้วถ้ามันลงไม่สำเร็จมันก็จะดึงไส้กลับเอง ถูกไหมครับ เราก็จะมีไม้ sell ให้เล่นหนึ่งรอบเมื่อมันทำลายหนึ่งรับ แต่แท่งวันก่อนไม่ได้จะมีการทำลายแนวรับ เพราะฉะนั้นพอเปิดแท่งใหม่มายกตัวขึ้นเราไล่ sell อันนี้ถือว่าอันตราย ถูกไหมครับ แต่ถ้าหากว่าแท่งวันก่อนได้มีการกดตัวลงต่ำกว่ารับ เปิดแท่งใหม่มายกตัวขึ้น อันนี้จะเป็นจุดที่เราที่จะเสี่ยง sell ได้ ถูกไหม แต่ถ้ามันไม่ทำลายแนวรับเนี่ยเรา sell แปลว่าเอ้า เราเล่นกับความเสี่ยงอยู่ เพราะอะไรครับ มันยังไม่ทำลายแนวรับเลย แล้วจากการที่มันไม่ทำลายแนวรับแปลว่าอะไร ตั้งแต่มันล่อ buy ลงมาชนตรงนี้ถูกไหมครับ แล้วมันทุบลงมาแปลว่ามันเคลียร์ volume ฝั่ง buy แล้ว มันก็เลยดึงไส้กลับ ไม่ทำลายแนวรับ จากนั้นเปิดแท่งใหม่มากดตัวลงทำไส้ไม่ผ่านกรอบสามเหลี่ยมที่ตีไว้ก่อนหน้านี้ แล้วดึงไส้กลับยกตัวขึ้นอย่างต่อเนื่องแล้วไปชนต้านด้วย แล้วพอมีการชนต้านปุ๊บยกตัวขึ้นทำ high แล้วสามารถที่จะไปปิดแท่งเทียนอยู่เหนือแนวต้านได้ เท่ากับว่า price action การกลับตัวฝั่ง buy ใน Time Frame Day ได้สร้างสำเร็จและสมบูรณ์แล้ว ถูกไหมครับ สร้างสำเร็จเพราะอะไรครับ ปิดแท่งเทียนอยู่ต่ำกว่าไส้ของแท่งก่อนหน้า แต่ไม่ถึงอีกรับ แล้วก็สร้างจุดกลับตัว เท่ากับว่า Time Frame Day ตอนนี้ได้ปรับฐานราคาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ถูกไหม แต่ถามว่าอาทิตย์หน้าจะมีสิทธิ์ที่จะเปิดแท่งใหม่มาแล้วกดตัวลงมาชนรับไหมก็มีครับ แต่ในเมื่อตรงนี้มันเป็นกรอบสามเหลี่ยมแล้วมันมีสิทธิ์ที่จะกดตัวลงมาแค่ถึงประมาณนี้ โดย โดยคร่าวๆอย่างมาก ก็คือถ้าเป็นตรงนี้คือกดตัวลงมาอาจจะมีจังหวะให้ออกออเดอร์หนึ่งรอบ แต่ในเมื่อมันมีการทำลายแนวต้านแล้ว มันกดตัวลงมาเนี่ย ถูกไหมครับ เราก็เชื่อว่ามันเป็น price action ฝั่ง buy แล้ว เราก็ต้องรอที่จะเข้าจังหวะ buy แต่การเข้า buy ไม่ใช่การที่เราจะไปสวน buy ไปเรื่อยๆ ทั้งที่มันกดตัวลงมาหลายหลายพันจุด เราก็รอให้มันมีจังหวะที่ทุบลงมาก่อน แล้วดูใน time frame เล็กว่าจะมีไส้ไหนให้เล่นบ้าง เนาะ ก็สำหรับ day ก็ประมาณนี้นะครับ price action ฝั่ง buy กลับมาสร้างแล้ว แข็งแรงแล้วเนาะ แต่จริงๆแล้วจะแข็งแรงกว่านี้ ถ้ามันยกตัวขึ้นไปชนต้านนี้เลย แล้วปิดอยู่เหนือต้านนี้ ทีนี้เปิดแท่งใหม่มากดตัวลงก็จะหาไม้ buy แต่ระวังอย่างหนึ่งนะครับ ระวังอย่างหนึ่ง ตรงนี้มันคือกรอบสามเหลี่ยม ถ้าเกิดว่ามันยกตัวขึ้นนะ ในแท่งถัดไปอ่ะ มันอาจจะยกตัวขึ้นทำไส้ แค่ถึงกรอบสามเหลี่ยม และแต่อาจจะไม่ผ่านแล้วดึงไส้กลับกดตัวลงมาก่อนก็ได้ ซึ่งถ้ามันยกตัวขึ้นทำไส้แล้ว แล้วมันกดตัวลงเนี่ย เราจะไม่รอ เราจะไม่ไล่ buy นะครับ เราจะรอไป buy ข้างล่างทีเดียว ซึ่งข้างล่างก็คือรอใน time frame เล็กที่มันไปสร้าง position การกลับตัวก็ได้ จะใน เอช โฟร์ หรือ เอช วัน ก็ได้ แล้วเราไปรอจังหวะที่จะ buy ข้างล่าง แต่ไม่ถึงรับ day ตรงนี้ เพราะตรงนี้กลายเป็นรับ day ใหม่แล้วถูกไหมครับ เป็นจุดกลับตัวแล้วเนาะ ท้ายที่สุดแล้วถ้ามันไม่ผ่านสามเหลี่ยม มันก็มีสิทธิ์ที่จะวิ่งกลับมาที่ตรงกลางอีก เพราะฉะนั้นถ้าจะ buy ก็รอจังหวะที่มันย่อลงมาดีๆแล้วค่อย buy แล้วถ้าหากว่าจังหวะเนี้ยในแท่งใหม่มันมีการกดตัวลงมาโดยที่มันสร้าง position ฝั่ง sell ถูกไหมครับ เราก็รอที่จะเล่น sell ก่อนได้เพราะอะไรครับ เพราะมันอยู่ในกรอบบนของสามเหลี่ยมที่ถ้ามันไม่ผ่านเดี๋ยวมันจะต้องกลับมาตรงกลางนะครับ กรอบสามเหลี่ยมอย่างที่บอกมันเป็นจุดที่ดึงดูดราคามาตรงกลางได้มากที่สุดใช่ไหมครับ แต่ถ้าหากว่ามันไม่สามารถที่จะดึงราคากลับมาได้มันก็ต้องเบรกไปเลย ถูกไหม แต่ถ้ามันเบรกแล้วมันเบรกไม่ได้มันก็ต้องกลับมาที่ตรงกลางเพื่อรอให้คน follow buy follow sell แล้วก็รอให้คน buy ที่แนวรับ sell ที่แนวต้านไปเรื่อยๆ จนกว่าคนจะ cut ทั้งหมดแล้วไม่ออกออเดอร์กราฟมันถึงจะเบรกได้นะครับ เนาะ แล้วทีนี้เรามาดูกันใน time frame เอช โฟร์ นะครับ time frame เอช โฟร์ เนาะ price action การกลับตัวฝั่ง buy นั้น ไม่สำเร็จสักแท่ง ตรงนี้ก็ไม่สำเร็จ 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 แต่ประเด็นคือมันสร้างไม่สำเร็จนะครับ แต่มันสมบูรณ์ ยกตัวขึ้น ชนต้าน ทำลายต้านได้ จากนั้น sideway ไปแท่งหนึ่ง ยกตัวขึ้นทำไส้ กดตัวลงทำไส้แต่ไม่ชนรับ เห็นไหมครับ ยกตัวขึ้นทำไส้ไม่ชนต้าน กดตัวลงทำไส้ไม่ชนรับ จากนั้นดึงไส้กลับไปปิดเป็น doji พร้อมกับเปิดแท่งใหม่มากดตัวลงเป็นแท่งแดง แต่ก็ไม่ทะลุไส้ไม่ทะลุรับ ยกตัวขึ้นก็ไม่ทะลุ อันนี้เราเห็นอะไรครับ แบบนี้เราเห็นอะไร จริงๆแล้วใน เอช โฟร์ ตรงนี้เราเห็นสามเหลี่ยมเล็กๆแล้วดูดูดีๆนะครับ เห็นไหมมัน sideway ในกรอบสามเหลี่ยม ตรงนี้ของ เอช โฟร์ เอง เพราะฉะนั้นอันนี้คือ sideway เพื่อที่จะทำอะไรครับ ของ เอช โฟร์ sideway เพื่อที่จะ break ไม่ break ไปทางใดก็ break ไปทางหนึ่งสำหรับ เอช โฟร์ เองนั้น ถูกไหมครับ แล้วในเมื่อ เอช โฟร์ เราดูไม่ชัดเราไปดูใน เอช วัน ก็ได้ เห็นไหมครับ หลังจากที่ได้ยกตัวขึ้นทำไส้ กดตัวลงมาแต่ไม่ถึงรับเห็นไหมยกตัวขึ้นไม่ถึงต้าน กดตัวลงมาไม่ถึงรับ สร้างขาสามเหลี่ยม ทีนี้ยกตัวขึ้นอีกไม่ชนต้านอาชน แต่ก็สร้างสามเหลี่ยมถูกไหมครับ ไม่ผ่านสามเหลี่ยม กดตัวลงมาสร้างสามเหลี่ยมอีก จนสุดท้ายแล้วสร้างจุดกลับตัวตรงนี้ ที่สำเร็จและสมบูรณ์เพราะยกตัวขึ้นชนต้านทำลายต้านได้ โดยเป็นการเบรกขึ้นไปทะลุกรอบสามเหลี่ยมเลย ถูกไหม จากนั้นทะลุกรอบสามเหลี่ยมแล้ว ปิดแท่งเทียนอยู่เหนือกรอบสามเหลี่ยมเหนือไส้ของแท่งก่อนหน้าได้ด้วย เปิดแท่งใหม่มากดตัวลงเคลียร์มาหนึ่งรอบ แต่ไม่ถึงรับ ถูกไหมครับ แล้วก็ไม่เข้ามาในกรอบด้วยอีกรอบหนึ่งถูกไหม จากนั้นดึงไส้กลับยกตัวขึ้นอย่างต่อเนื่องแล้วก็เบรกไปเรื่อยๆ เห็นไหมครับ เห็นไหมกรอบสามเหลี่ยมนั้นมีเอาไว้ sideway เพื่อที่จะทุบลงมาเคลียร์ก่อนก็ได้ หรือ sideway เพื่อที่จะบินไปเลยก็ได้ ในบางกรณีนะครับ สามเหลี่ยมแบบนี้อาจจะมีแท่งที่ทุบลงมาเคลียร์ละเอียดสักหนึ่งรอบ แล้วก็ดึงไส้กลับไปอยู่ในกรอบ แล้วจากนั้นก็เบรกไปอย่างต่อเนื่อง อันนี้ก็เกิดขึ้นได้ครับ ซึ่งมันจะเกิดขึ้นต่อเมื่อมันมีคนที่ follow buy เยอะกับรอ buy ที่แนวรับเยอะ เพราะฉะนั้นกราฟก็จะต้องทุบลงมาเคลียร์ละเอียดก่อนหนึ่งรอบ แล้วค่อยดึงไส้กลับเข้าไป แล้วจากนั้นก็ค่อยๆเบรกขึ้นไปโดยโดยการ sideway ขึ้นไปทีละแท่งทีละแท่งนะครับ เนาะ เอช วัน ก็ประมาณนี้ ส่วน เอช โฟร์ ก็อย่างที่บอกคือในเมื่อมันชนต้านแล้วทำลายต้านแล้ว เปิดแท่งใหม่มาเราก็ต้องรอที่จะ buy เท่านั้น เห็นไหมครับ เห็นไหมยกตัวขึ้นทำลายต้านนี้แล้ว แล้วแต่ต้านนี้เป็นต้านที่มันทุบลงมาด้วยไหมครับ เป็นต้านจุดกลับตัวแล้วเป็นจุดที่มันทุบลงมาด้วย เพราะฉะนั้นเปิดแท่งใหม่มากดตัวลงทำไส้เราก็ต้องหาจังหวะที่จะ buy เห็นไหมครับ แล้วสุดท้ายมันก็บิน แท่งนี้เหมือนกันนะครับ แท่งที่แล้วของ เอช โฟร์ นะครับ แท่งที่แล้วของ เอช โฟร์ ก่อนที่มันจะเป็นแท่ง doji แท่งนี้ได้มีการชนต้านแล้วทำลายต้านแล้วนะครับ จริงๆแล้วเปิดแท่งใหม่มาเนี่ยเราต้อง buy แล้วถูกไหมครับ ที่มันกดตัวลงมาเนี่ย แปลว่าตอนนี้ถ้ามันกดตัวลงมาแล้วใครถือ buy อยู่ถือว่าเป็นไม้ buy ที่เล่นได้ อย่างน้อยสุดคุณก็สามารถที่ยังสามารถที่จะเล่นได้ให้มันไปชนตรงนี้ ซึ่งอีกประมาณพันจุด แล้วค่อยเก็บก็ได้ แล้วทีนี้ก็ค่อยดูว่ามันจะเด้งไหมหรือมันจะผ่านกรอบสามเหลี่ยมไหม ถ้ามันไม่ผ่านนะครับ สุดท้ายแล้วคุณอาจจะได้เล่นไม้ sell ตรงที่ว่าเดี๋ยวมันจะกดตัวลงมา ชนรับสร้างจุดกลับตัวแล้วค่อยเล่น sell แล้วก็รอให้มันกลับมาที่ตรงกลางแล้วก็ปิดเหมือนเดิม แต่ถ้าหากว่าแท่งเนี้ยแท่งอาทิตย์หน้าเนี่ยได้มีการกดตัวลงทำไส้จากนั้นดึงไส้กลับยกตัวขึ้นอย่างต่อเนื่องชนต้าน แล้วทำลายต้านในที่สุด เปิดแท่งใหม่มากดตัวลงไม่ถึงรับก็จะ buy เพราะอะไรครับ ในเมื่อมันทำลายต้านจุดกลับตัวแล้ว ก็มีสิทธิ์ที่มันจะยกตัวขึ้นต่อ เปิดแท่งใหม่มากดตัวลงก็จะ buy หนึ่งไม้เพื่อคาดหวังว่ามันจะดึงไส้กลับแล้วยกตัวขึ้นชน all time high เพื่อที่จะไปต่อนะครับเนาะสำหรับ เอช โฟร์ ก็ประมาณนี้นะต้องระวังกันด้วยเนาะแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะมาหาจุดเข้าออกออเดอร์ไปด้วยกัน แล้วก็แก้ปัญหาไปด้วยกันนะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็มีเรื่องมาฝากเพียงเท่านี้นะครับ ก็ขอให้ไม่ over lot ไม่ overtrade นะครับ รักษาทุนรักษาพอร์ตไว้ให้ดีนะครับสำหรับคลิปนี้และสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ